เราจะมีรายการชิงแชมป์ระดับทวีปก็คือสโมสรชิงแชมป์เอเชีย ถ้าในยุโรปมันก็คือ ยู เอฟ่า Champions League นะครับ การทำให้ฟุตบอลในระดับสโมสรของอาเซียนเนี่ยเกิดการตื่นตัว ส่วนในรายการนี้วันนี้จะมาแนะนำให้ฟังนะครับว่ารูปแบบการแข่งขันเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งแชมป์ในรายการนี้นะครับจะได้เงินรางวัลเนี่ยห้าแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ สิบแปด ล้านบาท ซึ่งก็สูงกว่าแชมป์ไทยลีกที่ได้เงินรางวัล สิบ ล้านบาทนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอล ShopeeCup นะครับหรือว่าถ้าเราเข้าใจกันง่ายๆมันก็คือสโมสรฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน คือก่อนหน้านี้เราจะมีรายการชิงแชมป์ระดับทวีปก็คือสโมสรชิงแชมป์เอเชีย ถ้าในยุโรปมันก็คือ ยู เอฟ่า Champions League นะครับแต่ว่าในระดับโซนของเราเนี่ยอาเซียนเองก็เคยมีรายการนี้เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะกลับมาปัดฝุ่นแข่งขันกันได้อีกรอบหนึ่งคือมันเคยคิดจะจัดกันในช่วงหลังจากสถานการณ์โควิด ก็เคยมีการคุยกันแล้ว แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ จนในที่สุดเนี่ยก็มีสปอนเซอร์ใหญ่นะครับเข้ามา แล้วก็ทำให้เกิดการจัดการแข่งขัน ซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นการทำให้ฟุตบอลในระดับสโมสรของอาเซียนเนี่ยเกิดการตื่นตัว และก็พัฒนามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทีมในกลุ่มเล็กๆนะครับที่อยู่ในย่านอาเซียนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ลืมตาอ้าปากในฟุตบอลระดับสโมสรชิงแชมป์เอเชีย อาจจะใช้พื้นที่ตรงนี้แหละครับในการแข่งขันเพื่อพัฒนาทีม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะถูกผลักดันไปเป็นหนึ่งโควต้าในระดับสโมสรชิงแชมป์เอเชียก็มีความเป็นไปได้ในถ้วยใดถ้วยหนึ่ง เพราะว่าล่าสุดของ เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็มีการแบ่งเลเวลของถ้วย มีการปรับการแข่งขันกันใหม่แล้วนะครับไม่ได้มีแค่ เอ เอฟ ซี Champions League กับ เอ เอฟ ซี Cup อย่างเดียว เดี๋ยวมันก็แยกนะครับเป็น เอ เอฟ ซี Elite เอ เอฟ ซี Champions League สองนะครับแล้วก็ในระดับ สาม อันนั้นก็ว่ากันไป ส่วนในรายการนี้วันนี้จะมาแนะนำให้ฟังนะครับว่ารูปแบบการแข่งขันเนี่ยมันเป็นยังไงคือ ShopeeCup เนี่ยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ ทีมด้วยกันนะครับ โดยมี สิบ สโมสรนะครับที่จะยืนรอในรอบแบ่งกลุ่ม และก็จะมีอีก สี่ ทีมที่จะมาเล่นกันในรอบเพลย์ออฟเพื่อหา สอง ทีมเข้าไปสู่รอบสุดท้ายต่อไป แล้วก็เขาจะแบ่งตามค่าสัมประสิทธิ์นะครับ หมายความว่าผลงานของชาติไหนดีกว่าเนี่ยก็จะได้เป็นตัวยืนในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งแน่นอนทีมเพลย์ออฟเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นนะครับ ทีมจากลีกของกัมพูชา สปป.ลาว บรูไน แล้วก็เมียนมาหรือว่าพม่า โดย สิบ ทีมนะครับที่ได้ยืนรอในรอบแบ่งกลุ่มก็จะมีทีมจากอินโดนีเซีย สอง ทีมนะครับ พี เอส เอ็ม มากาซาที่เป็นแชมป์ลีกของอินโดนีเซียในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม พูดถึงฤดูกาลเนี่ยหลายคนจะงงนะครับ เพราะว่าซีซั่นใหม่เนี่ยมันคือ สอง พันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็เพราะว่าเขามีการตกลงไว้แล้วว่าเขาจะให้โควต้าในแชมป์ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับเพื่อให้มันจบไปสำหรับการ list ทีมแล้วก็จัดระเบียบเรื่องของระบบการแข่งขันส่วนบอร์เนีย เอฟ ซี ครับเป็นหนึ่งโควต้าก็เป็นแชมป์ลีกนะครับในฤดูกาลล่าสุดซึ่งโควต้าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีการตกลงกันนะครับแล้วแต่แต่ละประเทศจะส่งแบบไหนมาซึ่งฝ่ายจัดเองก็จะมีการประเมินด้วยส่วนมาเลเซียมีสองทีมครับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้รองแชมป์มาเลเซีย เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ตรังกานู เอฟ ซี รองแชมป์มาเลเซียคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งของมาเลเนี่ยก็จะแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าเอารองแชมป์มาเนื่องจากยะโฮดารุทักซิมเนี่ยไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งที่เป็นแชมป์มาเลเซีย เอฟ เอ คัพ แล้วก็มาเลเซียคัพคือเป็นแชมป์บอลถ้วยทุกรายการในประเทศแต่ไม่ส่งอ่ะก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบางทีมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะส่งนะครับเพื่อทำให้มูลค่าของรายการนี้มันสูงขึ้นที่ไทยครับสิทธิ์สองทีมคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นแชมป์ในซีซั่นล่าสุดด้วยส่วน บีจีปทุมเป็นรองแชมป์นะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาโควต้าของไทยลีกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะปรับใหม่นะครับอย่างในการแข่งขันซีซั่นที่กำลังจะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวก็ได้สิทธิ์ในการแข่งขันรายการ ShopeeCup ในซีซั่นต่อไปแน่นอนส่วนเวียดนามนะครับก็เอาแชมป์ลีก สองพันยี่สิบสาม นะครับนั่นคือโกอันฮานอยแล้วก็แชมป์ เอฟ เอ คัพก็คือดงอาทันหวานะครับส่วนแชมป์สิงคโปร์เนี่ยได้มาหนึ่งทีมคือ Lion City Sailors เป็นแชมป์สิงคโปร์ครับแล้วก็คายา เอฟ ซี แชมป์ลีกของฟิลิปปินส์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนการแบ่งที่อาจจะแตกต่างกันหน่อยนะครับบางประเทศคราวนี้คำถามของ Lion City Sailors ก็มีเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงโควต้าของสิงคโปร์เนี่ยควรจะมีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งทีมแต่ว่าแชมป์ลีกสิงคโปร์เนี่ยตำแหน่งนี้ตกเป็นของอัลบิเล็กซ์นิกาตะซึ่งมันเป็นสโมสรพื้นฐานมาจากญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นพันธมิตรกับสิงคโปร์แล้วเขาก็ลงแข่งขันในลีกสิงคโปร์ด้วยนะครับก็ใช้นักเตะญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่ก็พอได้แชมป์เนี่ยคือโควต้าชัดเจนว่าจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ก็ทำให้โควต้าของลีกสิงคโปร์เนี่ยเหลือเพียงแค่ทีมเดียวและก็ไปเพิ่มโควต้าให้กับชาติอื่นแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จบที่ สิบสี่ ทีมนะครับตามระบบของการแข่งขันอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่แบ่งแตกต่างกันหน่อยนะครับบางประเทศเนี่ยก็อาจจะเอาแชมป์ลีกมาบางประเทศเอาแชมป์บอลถ้วยก็แล้วแต่โควต้าที่แต่ละประเทศเนี่ยจะสมัครใจแล้วก็คือต้องถามอยู่แล้วว่าแต่ละประเทศเนี่ยอยากจะส่งนะครับโควต้าแบบไหนเข้าร่วมการแข่งขันพอตัดมาที่บ้านเราเนี่ยกลายเป็นว่าสโมสรใหญ่ได้เล่นถึงห้าถ้วยขั้นต่ำนะครับสี่ถ้วยห้าถ้วยนี่โปรแกรมเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในรายการนี้มีโอกาสจะเข้ารอบลึกๆด้วยนะครับเพราะว่าสโมสรไทยก็เป็นหนึ่งในทีมที่ถือว่าเป็นทีมชั้นนำในระดับเอเชียและก็เป็นทีมชั้นนำในอาเซียนอย่างปฏิเสธไม่ได้ยิ่งยะโฮถอนตัวจากรายการนี้ไปนะครับทีมจากไทยมีโอกาสเจอกับอินโดและก็เวียดนามแน่นอนในรายการนี้ส่วนสี่ทีมนะครับที่จะเล่นในรอบเพลย์ออฟเพื่อหาสองทีมที่ดีสุดเข้ารอบแบ่งกลุ่มต่อไปก็จะมีสวายเรียงครับทีมแชมป์ลีกของกัมพูชาในฤดูกาลล่าสุดเลยนะครับเห็นไหมครับแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็แบ่งโควต้าแปลกๆเหมือนกันอย่างของสวายเรียงเนี่ยเอาแชมป์ในซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยมาแข่งขันเลย ของสปป.ลาวก็เป็นแชมป์ลีกนะครับนั่นคือ Young Elephant เอฟ ซี หรือว่าสโมสรช้างน้อยก็จริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้เราคุ้นเคยกันสมัยที่แข่งแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพนะครับก็เป็นทีมที่ลงเล่นในรายการนั้นมาแล้วและก็มีแชมป์ลีกของบรูไนก็คือคาซูก้าแล้วก็แชมป์ลีกของพม่านะครับนั่นคือฉานยูไนเต็ดซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟเนี่ยนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วเตะเย้าเยือนนะครับแข่งสองนัดก็นัดแรกเนี่ยจะเป็น Young Elephant เล่นในบ้านเจอกับสวายเรียงก่อนแล้วก็คาซูก้าเล่นในบ้านเจอกับฉานยูไนเต็ดนะครับซึ่งเกมแรกแข่ง สิบเจ็ด กรกฎาคมเกมสองเนี่ย ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถ้าเกิดว่าสกอร์ทั้งสองเลกเท่ากันต้องตัดสินในช่วงต่อเวลาพิเศษและก็ดวลจุดโทษนี่คือกติกานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้ชนะในสองคู่นี้ก็จะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มต่อไปนะครับคราวนี้นะครับเมื่อได้ครบ สิบสอง ทีมแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งสองสายสายละหกทีมแล้วก็แข่งขันแบบเย่าเยือนแต่ว่าไม่ได้เป็นการเล่นแบบเย่าเยือนไปกับเจอกันคนละสองนัดนะครับคือเขาจะแบ่งโปรแกรมกันหมายความว่าบางทีมอาจจะเล่นในบ้านเยอะหน่อยบางทีมเล่นในบ้านน้อยหน่อยนะครับซึ่งก็มีการจัดเอาไว้ตามลำดับของทีมวางโปรแกรมเนี่ยมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปในช่วงของโปรแกรมการแข่งขันแต่ว่าหลังจากนี้ครับเขาก็จะคัดเอาอันดับหนึ่งและก็สองของแต่ละกลุ่มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบรองกับรอบชิงเนี่ยจะแข่งขันแบบเย่าเยือนนะครับโดยจะแข่งกันในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้คือตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมคือรอบเพลย์ออฟเลยนะครับยาวไปถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าแต่ว่าโปรแกรมการแข่งขันมันก็จะทยอยแข่งนะครับบางทีก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเตะใหม่นะครับถามว่าถี่ไหมเนี่ยคงไม่ถี่แต่ก็เขาใช้ระยะเวลาในการแข่งขันค่อนข้างยาวเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันก็คาบเกี่ยวกับหลายถ้วยภายในประเทศของแต่ละลีกอยู่แล้วโดยเฉพาะลีกไทยของเราเนี่ยก็ทับซ้อนกันค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้วยนี้โควต้าผู้เล่นต่างชาติคือ สามบวกหนึ่ง นะครับก็คือสามผู้เล่นต่างชาตินอกทวีปเอเชียแล้วก็หนึ่งผู้เล่นในโควต้าเอเชียซึ่งแชมป์ในรายการนี้นะครับจะได้เงินรางวัลเนี่ย ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ สิบแปด ล้านบาทซึ่งก็สูงกว่าแชมป์ไทยลีกที่ได้เงินรางวัล สิบ ล้านบาทนะครับแข่งกันตลอดทั้งฤดูกาลแต่ว่ารายการนี้ก็แข่งกันที่ผมบอกนะกระจายแข่งบางทีสองเดือนเตะทีนึงนะครับเดือนนึงเตะทีนึงก็ถือว่าเป็นรายการที่เปิดมาเพื่อที่จะทำให้ฟุตบอลในสโมสรอาเซียนมันมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเกมที่เข้มข้นได้แหละด้วยความว่ามันเป็นศักดิ์ศรีนะครับการเจอกันของสโมสรไทยกับอินโดไทยกับเวียดนามมันก็ทำให้ผู้เล่นไทยเนี่ยได้ประเมินตัวเองเหมือนกันก่อนการแข่งขันอาเซียนครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นตรงนี้ก็ต้องดูว่ามาซาฮาดะอิชิจะได้หยิบใช้สักกี่คนเพราะว่าตัวผู้เล่นกลุ่มนี้ก็จะติดแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ในช่วงเวลาแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนของทีมชาติอีกแต่บางสโมสรเนี่ยอาจจะไม่ติดโปรแกรมแต่ว่าก็มีสิทธิ์นะครับที่จะไม่ส่งนักกีฬาไปร่วมแข่งขันตรงนั้นเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์ฉะนั้นโฟกัสรายการนี้อิชิก็ต้องมองผู้เล่นในกลุ่มที่รองลงมาจากชุดหลักที่เขาอาจจะติดโปรแกรมแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียและก็หยิบจับผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามารวมถึงมีการสเกาคู่แข่ง ที่เป็นทีมหัวแถวของในอาเซียนด้วยนะครับก็จะได้เห็นว่าฟอร์มของแต่ละคนเป็นยังไงเพราะอาเซียนคัพในครั้งนี้การแข่งขันสูงแน่นอนผมเชื่อว่าหลายชาติยังส่งชุดเต็มไปอินโดนีเซียเขาหวังแน่นอนนะครับเวียดนามเขาก็หวังการเปลี่ยนโค้ชใหม่ของเราเองเนี่ยอาจจะเจอปัญหาโปรแกรมภายในประเทศที่จัดการลำบากหน่อยก็คงต้องมาประเมินกันว่า ห้าสิบสี่ วันที่ลีกหยุดไปเนี่ยจะได้คำตอบที่ชัดเจนไหมในการเตรียมทีมเพื่อจะเป็นแชมป์ในระดับทีมชาติกลับมาที่ตรงนี้นะครับพอแบ่งสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มที่ออกมากลุ่ม A กับกลุ่ม B เนี่ยมีดังนี้นะครับกลุ่ม A นะครับมี บีจีปทุมนะครับตัวแทนจากไทยเป็นทีมวางอยู่แล้วก็มีตรังกานูของมาเลเซียมี พี เอส เอ็ม มากาซ่าของอินโดนีเซียแล้วก็มีทางทันหวานะครับทีมจากเวียดนามแล้วก็สองทีมที่เป็นผู้ชนะในรอบเพลย์ออฟจะมาอยู่ในกลุ่ม A ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นทีมจากบรูไนสปป.ลาวกัมพูชานี่แหละครับที่จะเข้ามาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงส่วนกลุ่ม B นะครับมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมวางตัวแทนจากไทยและก็มีกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ของมาเลเซียกงอันฮานอยของเวียดนามกงอันฮานอยนี่โค้ชก็เป็นมาโนโพกิ้งนะครับที่คุมทีมอยู่แล้วก็มีบอร์เนียว เอฟ ซี ของอินโดนีเซียคายา เอฟ ซี ของฟิลิปปินส์แล้วก็เลออนซิตี้เซเลอร์ของสิงคโปร์ถ้าประเมินจากทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็มองความหนักผมว่ากลุ่มของทางบุรีรัมย์ดูจะหนักกว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามีทีมทั้งโกอันฮานอยอยู่ มีแล้วซิตี้เซเลอร์อยู่ซึ่งโกอันฮานอยเองเนี่ยนะครับก็เป็นทีมที่ตอนนี้ถือว่า เป็นทีมเบอร์ต้นๆเหมือนกันถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้หลุดโผไปแต่ก็เป็นทีมที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะครับเป็นทีมของหน่วยงานที่เป็นตำรวจของที่เวียดนามแล้วก็ทางฝั่งของ Lion City Sailors เนี่ยก็เป็นทีมที่จริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงๆเจ้าของเขาเนี่ยก็คือ Shopee นี่แหละครับคือกลุ่มทุนนี้เลยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าเฮ้ยเป็นเจ้าของสโมสรเดียวกันแล้วจะมีนัยยะอื่นที่ทำให้ทีมได้เปรียบคือเขาก็มาตรฐานดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาเล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League อยู่กลุ่มเดียวกับ Bangkok United ก็ไม่ได้กินเขาง่ายๆนะผู้เล่นหลายคนก็คุณภาพค่อนข้างดีส่วนกลุ่มของ บี จี เนี่ยผมมองว่าการได้สองทีม Play Off เข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เบาใจได้หน่อยแต่ว่าทีมที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ พี เอส เอ็ม มากาซ่าเนี่ยการเดินทางไม่ได้ง่ายผมว่ามันจะชนะกันตรงนี้แหละครับโปรแกรมในการเดินทางเย่าเยือนใครจะชิงความได้เปรียบได้กับเกมในบ้านเพราะว่าทีมวางเนี่ยจะได้เล่นในบ้านเยอะกว่าก็จะเป็นสิ่งที่ได้วางแผนกันในการปรับการแข่งขันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการลงทะเบียนผู้เล่นจะได้ชี้วัดว่าทีมที่เล่นหลายถ้วยมีผู้เล่นเยอะจะจัดสรรแต่ละเกมยังไงเพราะว่ามันอาจจะมีการทับซ้อนกับโปรแกรมลีกด้วยในเรื่องของการเก็บตัวการเดินทางทั้งก่อนและก็หลังบางทีแข่งเสร็จของลีกปุ๊บต้องเดินทางไปเตะต่อหรือบางทีเตะเสร็จปุ๊บต้องกลับมาแข่งขันลีกอันเนี้ยก็เป็นความท้าทายเหมือนกันในเมื่อคิดจะแข่งขันแล้วเพื่อชิงรางวัลที่สูงมากนะครับผมบอกเลยว่าสิบแปดล้านกับฟุตบอลที่เตะเพียงแค่ไม่กี่เกมเนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนแฟนบอลบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องไปเตะด้วยสโมสรชิงแชมป์อาเซียนมันไม่ได้มีมาตรฐานแต่เราว่ากันตามตรงนะครับไอ้คำว่าไม่มีมาตรฐานเนี่ยการเข้าร่วมการแข่งขันเราสามารถเลือกได้เราจะแข่งแบบไหน เราจะทดลองทีมเราจะไปพัฒนาทีมหรือว่าเราจะเอาจริงเอาจังอันนี้เป็นสิ่งที่สโมสรเขาต้องทำในมุมของธุรกิจเม็ดเงินมันเยอะเขาก็ต้องสู้ในแบบของเขาแฟนบอลก็ติดตามรอเชียร์ผมเชื่อว่าใครที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าดูเนี่ยเดี๋ยวพอแข่งขันจริงๆมันก็น่าดูขึ้นมาเองนะครับทั้งสองทีมก็วางเป้าว่าอยากจะเป็นแชมป์ผมว่าถ้าพูดถึงความเป็นทีมเต็งคือมันก็เป็นสโมสรจากไทยนั่นแหละหลังการถอนตัวไปของยะโฮเนี่ยมันก็ทำให้ความเข้มข้นมันก็ลดน้อยลงไปนิดนึงแต่ถ้าด้วยคุณภาพของการแข่งขันในสโมสรชิงแชมป์อาเซียนเราก็ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับกับการกลับมาในครั้งนี้แล้วผมเชื่อว่าอยากให้มันเกิดให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอาจจะปรับรูปแบบให้ทีมมันน้อยลงก็ได้เล่นรอบเพย์ออฟให้เยอะขึ้นอ่าแล้วก็อาจจะให้ทีมที่เป็นทีมวางของลีกที่มันแข็งๆเช่นลีกไทยลีกมาเลลีกอินโดเวียดนามเนี่ยเข้ารอบไปลึกกว่านี้ก็ได้อันนั้นก็เดี๋ยวเป็นแนวทางที่ฝ่ายจัดการแข่งขันเขาจะประเมินจากตรงนี้แต่ด้วยการจัดเนี่ยมูลค่าเงินรางวัลสิบแปดล้านเนี่ยเขาก็อยากให้เตะตั้งแต่รอบแรก ซึ่งมันก็เป็นในเชิงธุรกิจอยู่แล้วที่อยากให้มันเกิดก็หวังว่าหลังจากนี้มันจะเป็นการเปิดที่ทำให้ความเข้มข้นของสโมสรในอาเซียน มันเติบโตขึ้นและก็ต่อยอดไปถึงทีมชาติด้วยนะครับก็หวังว่ารายการนี้จะทำให้ทุกคนได้ติดตามฟุตบอลที่สนุกๆนะครับผ่านทางทั้งหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองหรือว่าในช่องทางออนไลน์ที่เราจะถ่ายนะครับให้ดูกันครบทุกคู่แน่นอนซึ่งคู่ในรอบ เพย์ออฟ เนี่ยเราติดตามมาได้ก่อนเลยสองคู่นะครับก็เดี๋ยวเราติดตามโปรแกรมการแข่งขันเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีนึงว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับใครเจอกับใครและเป็นโปรแกรมที่น่าดูฟุตบอลในอาเซียนเนี่ยจริงๆก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไทยสักเท่าไหร่สำหรับบางทีมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับส่งออกนักเตะส่งออกโค้ชก็เริ่มจะไปหากินในลีกของอาเซียนแล้วนะครับเพราะว่าบอลไทยณปัจจุบันเองเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มตันสำหรับบางคนการไปหากินในต่างแดนก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟุตบอลเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในช่องทาง YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ